ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์ ฉันร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินทองหลั่งไหลมาสู่ฉัน อย่างอิสระมากมาย อย่างไม่มีวันหมด ฉันสำนึกถึงคุณค่าอันถูกต้องของตัวเอง ตลอดไป ฉันแสดงความสามารถพิเศษ ออกไปอย่างอิสระ และได้รับการสนองตอบ ทางด้านการเงินอย่างมหัศจรรย์